ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมสวน คริสต์มาสนะครับที่อยู่ในอำเภอภูเรือนะครับที่ผมคิดว่า สวนนี้ก็เป็นสวนหนึ่งนะครับที่อยู่ในอำเภอภูเรือที่ ปลูกต้นคริสต์มาสนะครับ ที่เป็นต้นคริสต์มาสสีแดงแล้วก็เป็นต้นคริสต์มาสสีชมพูนะครับ ที่ ปลูกไว้นะครับโหเยอะมากหลายหมื่นต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับแล้วก็ไปดูว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับอลังการขนาดไหนสำหรับ สวนต้นคริสต์มาสนี้นะครับตามผมไปชมเลยนะครับ
Sorry ass DJ.
นี่ครับท่านผู้ชมครับสวน เรียกว่าสวนแม่บอมนะครับ ซึ่ง มีเบอร์โทรอยู่ที่ 0847896651 หรือ 0621397051 นะครับ อยู่ตรงบริเวณเส้นทาง จากอำเภอด่านซ้ายนะครับที่จะเข้า มาที่อำเภอภูเรือนะครับ ตรงสามแยกครับตรงที่ทำการอบต.หนองบัวนะครับ เลี้ยวเข้ามาทางที่จะไปไฮตากแลนด์นะครับ เข้ามา ประมาณ 500 เมตรนะครับท่านก็จะเห็น สวนที่อยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศสวนติดถนนและอยู่ด้านในนั้น ปลูกต้นคริสต์มาสนะครับที่เป็นคริสต์มาสสีแดงกับคริสต์มาสสีชมพูที่โอ้โห ดูด้านในนะครับเยอะแยะมากเลยนะครับ นี่ครับเบอร์โทรของสวนแม่บอมนะครับ ดูด้านในนะครับนี่ ตอนนี้ประมาณ200 ต้นนะครับที่เตรียมที่จะ ส่งให้ลูกค้านะครับที่จะเอารถมารับ ต้นคริสต์มาสนะครับ นี่โอ้โหดูด้านในนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับต้นคริสต์มาสสีแดงที่อยู่ด้านในนะครับ เขาทำสแลนนะครับที่คุมไว้เพื่อที่ ให้เป็นร่มนะครับเพราะว่า ต้นคริสต์มาสนี่เขาก็เลี้ยงไว้ตั้งแต่เขาเลี้ยงไว้ตลอดเลยนะครับ พอช่วงประมาณเดือนกุมภานะครับที่มันเฉาแล้วเขาก็จะ ตัด กิ่งมันนะครับเอามาทำเพื่อที่จะ เลี้ยง ต่อไปในปีต่อไปถัดไปนะครับ สำหรับต้นคริสต์มาสที่ออกใบสีแดงนั้นก็จะเริ่มออกในเดือนของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เริ่มตั้งแต่ สอบถามแล้วนะครับว่าประมาณวันที่ 10นะครับก็จะเริ่มออกสีแดงมาแล้วก็ออกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงมกรากุมภาก็เริ่มที่จะเหี่ยวเฉาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกในช่วงนี้นะครับมันก็จะทำให้ต้นคริสต์มาสนะครับมาเสียหายมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกลงมานะครับ โอ้โหนี่ครับสี แดงๆสวยๆเลยครับสวยสดใส อันนี้มุมนี้ สีแดงนะครับที่อยู่ด้านในนั้นโอ้โห นู่นยาวไปไกลมากเลยนะครับผมว่า ระยะนี้น่าจะ150 เมตรเลยนะครับจากต้นทางไปถึง ด้านในนะครับโอ้เยอะจริงๆ ไม่ทราบว่าทั้งหมดกี่หมื่นต้นนะครับที่เลี้ยงไว้อยู่ที่นี่นะครับโอ้โหใหญ่จริงๆเลยนะครับ นี่ครับด้านนี้บริเวณนี้เป็น ต้นคริสต์มาสสีชมพูนะครับ ที่เลี้ยงไว้อยู่นี่นะครับ เขาใช้ผ้าใบนะครับที่คลุมหญ้า ปูยาวไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ ให้กับต้นคริสต์มาสนะครับผมว่าหญ้าไม่ขึ้นเลยในคลุม นี่ก็ถือว่าลงทุนแบบ สวนแม่บอมนี้นะครับก็ขายตลอดนะครับทั้งปีเลย ก็จะมี พ่อค้านะครับที่มารับซื้อ นะครับรับซื้อแต่ว่าทางร้านนะครับเขาไม่ได้ส่งทางออนไลน์นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะสอบถามหรือว่า พ่อค้าแม่ค้า ที่จะมาซื้อต้นคริสต์มาสไปขายเนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อได้เลยนะครับ ที่สวนแม่บอมโอ้โห เยอะแยะเลยนะครับนี่สีสันสดสวยสีแดงๆนะครับ ที่สวยงามมาก ที่จัด อยู่ในสวนนี้นะครับมี พ่อค้าเขา จองไว้แล้วนะครับ ที่จะมารับของ กับสีชมพูโอ้สวยงามมากเลยนะครับ ครับ อยู่ด้านบนนะครับก็จะเป็นต้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ โอ้นี่ดอกสีแดงใบสีแดง เต็มไปหมดเลยนะครับบริเวณนี้ ครับท่านผู้ชมครับผมดูเพลินเลยนะครับ ต้นคริสต์มาสสีแดงแล้วก็ต้นคริสต์มาสสีชมพูนี่นะครับ โอ้โห ผมเดินขึ้นมาเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ยังเหลืออีก ระยะทางอีกเยอะอยู่นะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลย ทั้งต้นใหญ่ต้นเล็ก ผมสอบถามราคาดูนะครับต้นเล็ก30 บาท40 บาท50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีขาย แต่ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมนะครับที่จะมาเที่ยวที่ภูเรือและอยากได้ต้นคริสต์มาสนะครับก็สามารถที่จะแวะ มาซื้อกลับบ้านได้เลยนะครับ หรือว่า ท่านผู้ชมนะครับหรือว่านักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวและอยากจะมาขอถ่ายภาพ ทางเจ้าของสวนเขาก็ให้ถ่ายนะครับแต่ว่า ขอเก็บค่าถ่ายภาพนะครับคนละ20 บาทนะครับ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลยไกลจริงๆนะครับ นี่ครับที่อยู่ด้านใน อันนี้เป็นทางเดินโอ้โหสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม ด้านซ้ายมือของผมนี่ เป็นต้นคริสต์มาสสีชมพูนะครับ ตอนนี้ก็ใบก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่เหมือนสีแดงเนี่ยสีแดงที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับสีแดงที่อยู่ด้านข้างขวานี่นะครับโอ้ใบใหญ่ๆสีแดงๆนี่ขนาดว่ายังอากาศยังไม่หนาวมากนะครับ ยังไม่หนาวเลยตอนนี้ผมก็เริ่มร้อนๆแล้วนะครับผมว่า ถ้าอากาศหนาวจริงๆผมว่าสีแดงนี่โอ้โหใบสีแดงเต็มไปหมดเลยนะครับ จะมีแต่ความสวยงามของ ต้นคริสต์มาส ที่อยู่ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับเขาใช้ กระถาง รองอีกชั้นหนึ่งนะครับที่จะวาง ไอ้กระถางของต้นคริสต์มาสนี่นะครับ เพื่อที่จะได้ยกง่ายนะครับรากจะได้ไม่ ฝังลงไปในดินนะครับ สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมโหตะการตาจริงๆ ผมอยากให้ท่านผู้ชมมาดูด้วยตัวท่านเองนะครับถ้าดูในคลิปนี้ผมว่าก็โอ้โห อลังการจริงๆเลยนะครับ หลายหมื่นต้นเลยนะครับที่อยู่ตรงบริเวณ สวนของแม่บอมนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาด้านในสุดแล้วนะครับ ที่เป็นส่วนของต้นคริสต์มาสสีชมพูนะครับ โอ้โห อลังการมากจริงๆเลยนะครับ สุดแล้ว นี่เต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ ออกใบสีชมพู โอ้โห ผมเดินขึ้นมาถึงที่สุดท้ายแล้วนะครับบริเวณนี้ ให้ท่านผู้ชมชมรอบๆนะครับ โอ้โหเสาก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับ ซิแลน ที่อยู่บนโครงไม้นี่นะครับโอ้โหเยอะมากยาวมากเลยนะครับ ลงทุนไม่ใช่น้อยๆนะครับเยอะมากเลยสวนแม่บอมนี่นะครับ เสร็จแล้ว ผ้ายางปูกันวัชพืชนะครับนี่ โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ผม มองจากด้านในนะครับมองออกไปด้านนอกนั้นนะครับด้านเริ่มต้นที่ผมเดินมานะครับ ผมมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นโค้งหลังเต่าลงไป โอ้โหอลังการสุดลูกหูลูกตามากเลยครับ สำหรับสวนแม่บอมที่อยู่ในอำเภอภูเรือนะครับ อยู่เส้นทางที่ สามแยกนะครับจาก ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนะครับ เส้นทางที่จะไป ที่ไฮตากแลนด์นะครับเส้นทางนี้ เข้ามาผมว่าประมาณ500 เมตรนะครับ ก็จะเห็นสวนแม่บอม อยู่ทางด้านขวามือนะครับติดถนนเลย ครับท่านผู้ชมครับผมมา ถึงสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้มองไม่เห็นต้นคริสต์มาสสีแดงนะครับผมอยู่ในส่วนที่เป็นต้นคริสต์มาสสีชมพูล้วนๆเลยที่อยู่ด้านในนั้น โอ้ไกลมากผมว่าระยะทางน่าจะประมาณ150 เมตรแล้ว ที่เดินเข้ามาด้านในนี้ โอ้โหกว้างมากเลยนะครับ บรรยากาศ ของสวนแม่บอมนะครับที่อยู่ในอำเภอภูเรือนะครับ อลังการจริงๆมีต้นคริสต์มาสทั้งสีแดงและสีชมพู กว่าผมว่าน่าจะหลายหมื่นต้นนะครับ ที่อยู่ตรงบริเวณนี้ เป็นสวนใหญ่จริงๆเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ที่อยากจะเข้ามาชมสวนแล้วก็มาถ่ายภาพ เจ้าของสวนเขาก็ให้ถ่ายนะครับเขาเก็บคนละ20 บาทนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาซื้อนะครับก็มี ต้นคริสต์มาสนะครับในราคา30 บาท40 บาท50 บาทก็มีนะครับ ก็เลือกซื้อได้ เอากลับไป ประดับบ้านหรือว่าประดับสวนก็ได้นะครับโอ้โหเนี่ย โอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยครับต้นคริสต์มาสทั้งสีแดงแล้วก็สีชมพู ครับสวยๆงามๆของสีสันของต้นคริสต์มาสสีแดงกับต้นคริสต์มาสสีชมพูนะครับ กว่าหลาย หมื่นต้นนะครับที่อยู่ตรงบริเวณนี้ โอ้โห ไกลจริงๆ ส่วนสีชมพูนี้ก็รอให้ใบใหญ่กว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็มีพ่อค้าที่มารับซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสวนแม่บอม นี่ครับบรรยากาศ ภายในสวนแม่บอมนะครับ ที่เป็นสวนต้นคริสต์มาส ใบสีแดงกับใบสีชมพูนี่นะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้ จุดนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่า ต้นคริสต์มาสเยอะจริงๆอลังการจริงๆเยอะมากนะครับ ถ้าฝนตกมานี่มันเช้าตายติ
อืมข้าวขายห้าระบบหา
แ
ฝนตกมามันใส่แดงอย่างเนี้ย
ล้วทีนี้ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่เขาตัดกิ่งมันมาซ้ำบ่
กินมา
เนี่ยเขา
อ๋อ
ต้น
ก็อันนี้ให้จงผันมันหันนั่นนะ
บ่ตัดกิ่งมาชำแล้วมันก็แตกออกแตกออกบ่
ครับเนี่ยรุ่นยอดอะ
อ๋อบ่
รุ่นน้อย
ยอดมัน ถ้ามันใบมันตายเฮาก็เอากิ่งมาปลูกได้บ่
ครับเอาที่มาตัดคาเนี้ย
ชำได้บ่ ชำเอาบ่เป็นการชำเอาที่
เสียบ
อ๋อ เสียบใส่ถุงบ่ อันนี้ก็ลงทุนหลายเนาะ
โอ้หลาย
ปลูกนี่ไอ้ผ้ายางนี่ไหม
โอ้
อย่างก็ม้วนละ ซื้อมาสักม้วน
มันเอาหญ้าบ่ไหวครับผมบ่ปัว
เออ
เอาหญ้าบ่ไหว
ผมว่า กันปูซะนี่น่ะดีนะ มันหนา คือหนาดีเท่าไหร่นี่
รุ่นไหน
ม้วนละพันบ่ จักเม็ดครับ40 เม็ดโอ้มันหนาดีเนาะ ผมซื้อมานะมันบางๆมันทิ่ม
รุ่นบางก็มี
มันก็คาดแล้ว ก็ดีแล้วผมว่าได้เงินได้ทองนะ ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดูเพลินดี สวยงามจริงๆเลยนะครับ สวนแม่บอมนะครับที่อยู่ในอำเภอภูเรือนะครับตรงคุณนะครับที่ ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ